ครับวันนี้ก็ อยู่กับ สปาร์คหนึ่งสามห้านะครับก็ ถอดโช้คหน้าออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนซีลโช้คหน้าทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและก็ด้านขวา แล้วทีนี้นะครับในขั้นตอนของการถอดโช้คหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda ก็คือน็อตหกเหลี่ยมตัวที่ผมถือเมื่อกี้นะครับมันมักจะหัวรูดแต่ในเคสนี้หัวไม่รูดนะครับถอดยากแต่เคสนี้ หัว วาล์วที่อยู่ข้างในมันล็อกไม่อยู่นะครับล็อกแล้วมันหมุนตามไม่ว่าจะปรับแต่งยังไงใช้หกเหลี่ยมล็อกแบบนี้มันก็ล็อกไม่อยู่นะครับหรือว่าจะใช้เป็นเหล็กแหลมแทงก็ไม่อยู่เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับก็เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้เร็วๆนี้นะครับนี่เหล็กแหลมก็นี่คีมล็อกจับไว้นะครับมันก็ล็อกไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับในคลิปเต็มนะครับมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมอย่างแน่นอนว่าผมถอดน็อตหกเหลี่ยมนั้นถอดอย่างไรคลิปนี้จบเท่านี้ครับ